เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าเทคนิคการ ก่อสร้างโดยที่ไม่มีเครนไม่มีเครื่องมือ แล้วการแกะสลัก มันยากมากครับที่ ที่คนสมัยก่อนจะทำได้แบบนี้ ถ้าไม่มีเชี่ยวชาญในงานช่างจริงๆ วันนี้ Idinsoi6 พาทุกคนมา ดูวัดแห่งหนึ่งครับที่ตั้งอยู่บนภูเขาไฟที่ดับแล้วครับ เป็นวัดที่อยู่ห่างจากปราสาทเขาพนมรุ้งไม่ไกลครับ ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร วัดนี้คือวัดเขาพระอังคารครับ เดี๋ยวพาทุกคนมากราบไหว้พระนอนปรางโปรดหัสดินลาหูกันนะครับ ที่วัดเขาพระอังคาร จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พาทุกคนเดินเข้าไปชมบริเวณของวัดเขาพระอังคารกันนะครับ หลังจากกราบไหว้พระนอน เสร็จแล้วเราจะพาทุกคนเดินขึ้นไปชม พระอุโบสถกันครับ พระอุโบสถของวัดเขาพระอังคารแห่งนี้เป็นทรง ที่หาดูได้ยากนะครับ ในประเทศไทย ดูความสวยงามและความแปลกตากันนะครับ
วัดเขาพระอังคาร วัดโบราณบนภูเขาไฟบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ โดยอยู่ห่างจากเขาพนมรุ้ง ยี่สิบ กิโลเมตร โดยสันนิษฐานกันว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นในยุคเดียวกับปราสาทเขาพนมรุ้ง ตัววัดตั้งอยู่บนยอดเขาพระอังคาร มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สามร้อยยี่สิบ เมตร ซึ่งเขาพระอังคารนี้เกิดจากการปะทุของ ภูเขาไฟ ซึ่งมีอายุประมาณ เจ็ดแสน ปีมาแล้ว ภูเขาพระอังคารเดิมชื่อว่าภูเขาลอย ตามประวัติลายแทงธาตุพนมกล่าวไว้ว่า เมื่อปีพศแปดได้มีพญา ทั้งห้านำพระอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้าไปบรรจุที่พระธาตุพนม จังหวัดนครพนม และอีกส่วนหนึ่งได้นำพระอังคารธาตุของพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานบรรจุไว้บนภูเขาลอย ซึ่งเป็นภูเขาที่มีลักษณะสวยงาม รูปร่างเหมือนรูปพญาครุฑนอนคว่ำหน้า และได้เปลี่ยนชื่อภูเขาลอย เป็นภูเขาพระอังคาร ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ภายในบริเวณวัดมีการค้นพบโบราณสถานเก่าแก่ และใบเสมาหินทราย สลักภาพบุคคล สถูป ดอกบัว และธรรมจักรสมัยทวาราวดีหลายชิ้น อยู่ในพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ มีพระอุโบสถ ศาลา และอาคารเลียนแบบสถาปัตยกรรมสมัยต่างๆ บริเวณรอบอุโบสถ มีพระพุทธรูปปางมารวิชัย จำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์ ตั้งเรียงรายล้อมรอบอุโบสถไว้ ก่อนที่จะมีการสร้างวัดเขาพระอังคารขึ้นในบริเวณนี้ มีหลักฐานว่าที่นี่เคยเป็นพุทธสถานมาแต่โบราณ โดยได้พบโบราณวัตถุ คือใบเสมา หินบะซอนสมัยทวาราวดี ซึ่งพบเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย เมื่อมาถึงวัดจะมองเห็นอุโบสถที่ประยุกต์จากสถาปัตยกรรมหลายสมัย เป็นพระปางที่มียอดเจดีย์สามองค์ บนฐานเดียวกัน มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ตามมุมและซุ้มทิศต่างๆ เมื่อเข้าไปภายในกราบพระประธาน ก็จะได้รับบรรยากาศอันเงียบสงบ มองไปรอบๆภายในอุโบสถ มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องราวพุทธชาดกที่มีความพิเศษคือมีตัวอักษรบรรยายเรื่องราวเป็นภาษาอังกฤษ ทำให้ชาวต่างชาติที่มาเยือน ได้พอเข้าใจว่าแต่ละภาพเล่าถึงเรื่องราวอะไร เดี๋ยวพาทุกคนเดินชมอาคารต่างๆและพระอุโบสถของวัดเขาพระอังคารกันนะครับ ชมความสวยงามแปลกตากันนะครับ
ก็ถือว่า พระอุโบสถของวัดเขาพระอังคารแห่งนี้มีความสวยงามและแปลกมากครับ ไม่ค่อยได้เห็น โบสถ์ลักษณะนี้ภายในประเทศไทยนะครับ ดูครับ ความสวยงามและเป็นแบบที่ แปลกแตกต่างไปอีก แบบหนึ่งของพระอุโบสถนะครับ พอเราเดินเข้ามาอีกสักหน่อยนึงนะครับจะด้านในสุดจะมีอีก อ่า อุโบสถอีกหลังหนึ่งนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นอุโบสถหรือเปล่านะครับ อยู่ด้านในสุด ก็เป็น ทรงแปลกตามากครับ ที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ดูนะครับข้างบนจะมีพระพุทธรูปให้กราบไหว้กันนะครับ พาทุกคนขึ้นไปไหว้พระกันนะครับ มีเจ้าถิ่นมาครับ พาทุกคนเข้ามากราบไหว้พระกันนะครับ บนวัดเขาพระอังคาร มองจาก บน ที่เราขึ้นมากราบไหว้พระนะครับ สวยงามมากครับวัดแห่งนี้ร่มรื่นเป็นธรรมชาติ และยังแปลกตาด้วยสิ่งปลูกสร้างนะครับ ดูวิวรอบๆนะครับ วัดแห่งนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ยี่สิบกิโลเมตร ลงไป ดูที่อื่นกันต่อนะครับ สงบมากครับวัดแห่งนี้ แต่เมื่อกี้เจ้าถิ่นดุไปหน่อยครับ หลังจากเรากราบไหว้พระเสร็จแล้วนะครับจาก สิ่งปลูกสร้างหลังสุดท้ายพอเราจะพาทุกคนเดินย้อนกลับออกไปนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้บรรยายให้ทุกคน ดูเจ้าถิ่นค่อนข้างดุนะครับ พอเดินมาก็จะเจอ อุโบสถหลังที่สองนะครับนี่ หลังนี้จะดูแปลกตามากครับ บนหลังคาจะมีพระพุทธรูป มากมายครับอยู่ข้างบนหลังคา รูปทรงที่สวยงามแปลกตามากครับ ไม่ทราบว่าทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่าครับ บนหลังคาของ พระอุโบสถนะครับ มีพระพุทธรูปอยู่เป็นจำนวนมากครับ เราเดินเข้ามาอีกหน่อยครับจะเจอ หลังแรกที่เราเดินเข้ามานะครับ สวยงามมากครับ ถัดมาจากข้างๆ พระอุโบสถนะครับจะมีศาลาชมวิวนะครับตรงจุดนี้ ไว้ให้เรา นั่งชมวิวกันนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนมาดู ป้ายนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ ภูเขาไฟอีสานใต้ก็คือมี มีนี่นะครับ ภูเขาไฟลุบ ภูเขาไฟปลายบัดภูเขาไฟพนมรุ้ง นี่เราอยู่ตรงนี้นะครับภูเขาไฟ อังคาร และมีเขากระโดงนะครับ มีอายุตั้งแต่ช่วงสองร้อยห้าสิบล้านปี จนถึงร้อยล้านปี อืม นี่เป็นป้ายอธิบายปากปล่องภูเขาไฟพระ อ่าภูเขาไฟอังคารนะครับ จุดชมวิวแห่งนี้เป็นจุดชมวิวปากปล่องภูเขาไฟครับ อยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับมองไกลๆครับมันจะเป็น มองเห็นลักษณะชัดเจนครับเป็นปากปล่องภูเขาไฟ อ่าด้านในซับซ้อนอยู่ที่ชาวบ้านเรียกว่าเขากระดูกนะครับ ตรงบริเวณโน้นครับ ก็ถืออีกเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งนะครับที่แนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวครับ ตรงนี้น่าสนใจเป็นอย่างมากครับสำหรับ วัดเขาพระอังคารนะครับหรือบางที่เขาก็เรียกวัดเขาอังคารนะครับ แล้วดูจุดชมวิวครับ ปากปล่องภูเขาไฟครับอยู่ตรงนั้นมองเห็นเลยครับ แล้วก็ดูโบสถ์ลักษณะแปลกตามากครับ สวยงามครับจุดชมวิว มองสุดลูกหูลูกตาเลยครับ พาทุกคนมาอยู่ที่ปราสาทเมืองต่ำนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เข้าไปดูกันเลยครับ
ผู้ใหญ่เสียคนละยี่สิบนะครับ เด็กเข้าฟรี วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเลยเนาะ
ใช่ ปราสาทแห่งนี้ก็อยู่ไม่ไกลจาก ปราสาทพนมรุ้งนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน ปราสาทพนมรุ้งจะอยู่สูงปราสาทนี้อยู่ต่ำเขาเลยเรียกว่า
อากาศมันต่ำไม่ทราบมากี่ปีแล้วน่ะ
ใช่แหละครับ พ่อก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินดูบรรยากาศของปราสาทเมืองต่ำกันนะครับ ลักษณะของปราสาทเมืองต่ำนะครับเป็น ศาสนสถานสำคัญเนื่องในจะเนื่องจากในศาสนาฮินดูนะครับ ลัทธิไสยวนิกาย สร้างขึ้นในศิลปะ เขมร แบบปาปวน ประมาณพุทธศตวรรษที่สิบหก สิ่งก่อสร้างที่สำคัญก็ได้แก่ ปางอิฐห้าหลัก สร้างบนฐานศิลา สร้างบนฐานศิลาแลงเดียวกันนะครับ สระน้ำทั้งสี่ด้านนี้มีความสำคัญ กับข้อความในจารึกที่พบแปลว่าสายน้ำเป็นเครื่องรักษาเทวสถานนะครับ ที่เขาสร้างสระน้ำ นี้ขึ้นมาคือเป็นเครื่อง รักษาเทวสถาน เดี๋ยวพาทุกคนเดินเข้าไปดูเลยครับ สำหรับปราสาทเมืองต่ำแห่งนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากปราสาทหินเขาพนมรุ้งเท่าไหร่นะครับ ดูครับ ความสวยงาม ไม่ต่างจากปราสาทหินเขาพนมรุ้งเลยครับ น้องดินเคยไปมายังปราสาทหินเขาพนมรุ้งไปมายัง อ่ะเข้าไปดูกันเลยครับ ดูความสวยงามครับ
หนูว่าที่หนูเจออยู่ข้างนอกมันคืออันนี้แน่เลยอ่ะ
พาทุกคนเดินชมรอบๆบริเวณปราสาทห้องต่างๆนะครับ
นี้ ห้องอะไร
พ่อก็ไม่รู้มันห้องอะไรอะหนูรู้ไหม อ้าว
อันนี้เขาตัดเอาเหรอพ่อ
ใช่ ก็ถือว่าเป็นปราสาทที่สวยงาม อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ไงครับบ่อน้ำรูปตัว แอล มีทั้งสี่ด้านนะครับพาทุกคนเดินชมกันต่อเลยครับ หลังจากดูห้อง ผ่านมาเราจะพาเดินเข้าไปดู เป็นน่าจะเป็นห้องโถงว่ะดินข้างข้างในนี่ ดูลวดลายการแกะสลักซุ้มประตูนะครับสวยงามมากครับ ก็มีป้ายให้เราอ่านนะครับว่าจารึกเสาประดับขอบประตูซุ้มประตูกำแพงแก้วด้านทิศตะวันออก จารึกอักษรขอมโบราณภาษาเขมร อายุประมาณปลายพุทธศตวรรษที่สิบหก นานเหมือนกันนะครับรูปตัว แอล ทั้งสี่ด้านนะครับ ไอ้ที่ผมให้ดูข้างนอกมันไม่ใช่นะครับมันล้อมรอบ อยู่ข้างในครับสระน้ำรูปตัว แอล ทั้งสี่ด้าน อยู่รอบๆตัวปราสาทครับ ดูฝั่งนี้ครับ สนามจะมีรอบปราสาททั้งสี่ด้านนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านป้ายให้ทุกคนฟังนะครับตรงสระน้ำ สระน้ำสี่สระล้อมรอบระเบียงคดนี่ครับ สระน้ำสี่สระ มีลักษณะเป็นรูปตัว แอล นะครับก่อสร้างด้วยศิลาแลงเป็นขั้นบันได ลึกลงไปจนถึงก้นสระ บนนี้ครับแกะสลักด้วยหินทรายเป็นลำตัวพญานาคนะครับ แต่มุมสระน้ำนี่ครับจะมี พญานาคห้าเศียรนะครับ นี่ครับตรงมุม จะมีพญานาคห้าเศียร นี่ครับ พญานาคห้าเศียรจะมีทุกมุมเลยนะครับ ของสระน้ำเป็นรูปตัว แอล ถือว่าเป็น ปราสาทแห่งหนึ่งนะครับที่สวยงามมาก ดูบริเวณรอบๆนะครับปราสาทเมืองต่ำ จะอยู่ไม่ไกลจากปราสาทเขาพนมรุ้งครับ ส่วนมากคนจะไปเที่ยวที่ปราสาทหินเขาพนมรุ้งกันมาก ปราสาทนี้จะไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ รอบๆปราสาทจะมีระเบียงคดนะครับ นี่รูปแกะสลักตรงบริเวณ ซุ้มประตูระเบียงคดนี่ครับระเบียงคด นี่ระเบียงคดไปทางนี้นะครับแล้วก็ตัวปราสาท เป็นซุ้มประตูนะครับ ของระเบียงคด สร้างล้อมรอบตัวปราสาทนะครับ ถือว่า เป็น พื้นที่ที่ใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับ ปราสาทเมืองต่ำแห่งนี้ โบราณอาจเคยเป็นเมืองนะครับเป็นมี รั้วรอบขอบชิด นี่ครับบริเวณโดยรอบๆ นี่เป็นสระน้ำอีกสระหนึ่งนะครับ ลักษณะจะเหมือนกันทั้งสี่สระนะครับเป็นรูปตัว แอล มีพญานาค ลำตัวพญานาคและมีมีพญานาคห้าเศียรอยู่ล้อมรอบนะครับสระน้ำรูปตัว แอล นี่ครับระเบียงคด เดินดูระเบียงคดรอบๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมปราสาทข้างบน เดินดูบริเวณรอบๆ นี่ครับฝั่งนี้ ฝั่งข้างหลังครับของปราสาท ระเบียงคดจะ รอบสี่ด้านเลยนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นสระ เหมือนกันนะครับ สี่ด้าน ล้อมรอบตัวปราสาทไว้ ลักษณะจะเหมือนกันทั้งสี่ด้าน นี่ครับบ่อน้ำก็ยังคงมีน้ำนะครับ มีปลา มีอะไรอยู่
มีปลาไหม
มีสิ
ไหน
อยู่ในน้ำนะ นั่นไง ว่ายอยู่
ปลาอะไร
ปลาปิก้า
เอาดีๆปลาดุกหรือเปล่า
พาทุกคนเดินชม รอบๆสี่ด้านเสร็จแล้วจะเดี๋ยวจะพาทุกคน ขึ้นไปชมปราสาททางด้านหน้ากันนะครับ ตอนนี้เราก็เดิน ชมบริเวณรอบๆของปราสาท นี่เป็นบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อที่สี่ ลักษณะจะเหมือนกันทุกบ่อนะครับ
ตัว L
เป็นตัว L ทุกบ่อ นี่เป็นด้านหน้าที่เราเดินเข้ามาครั้งแรกนะครับเป็นซุ้มประตูด้านหน้า แล้วบริเวณจะมีกำแพงล้อมรอบนะครับ ล้อมรอบ นี่เรามีซุ้มประตูด้านข้าง จะมีอยู่สี่ด้านนะครับซุ้มประตู แล้วแต่ละด้านจะมีบ่อรอบสี่ด้าน ล้อมรอบตัวปราสาทไว้ แล้วจะมี ระเบียงคดนะครับ รอบตัวปราสาทไว้อีกทีหนึ่ง นี่ครับ ล้อมรอบทั้งสี่ด้าน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินขึ้นไปชมตัวปราสาทจาก ด้านหน้าเลยนะครับ ซุ้มประตูด้านหน้านะครับ ก็เดินมาตามทางเดินเจอสระน้ำสองข้างแล้วเราเดินขึ้นไปชมปราสาทกันเลยครับ
ข้างนี้แม่อ้วน
จากทางด้านหน้านะครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับ อากาศเย็นสบายครับ เดินเข้ามาผ่านประตูปราสาทเข้ามา นี่แหละครับ จะมองเห็นตัวปราสาท นี่เป็นลานโล่งครับ ผ่าน ซุ้มประตูของระเบียงคดเข้ามา ก็จะเจอตัวปราสาท เป็นรูปสันนิษฐานของตัวปราสาทนะครับเพราะว่าตอนนี้ปราสาทก็ได้ พังลงมา เป็นภาพจำลองครับ ปราสาทประธานปราสาทเมืองต่ำ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะนำไปเทียบกับตัวปราสาทจริงนะครับ จากมุมนี้ นี่ครับ เทียบกันปราสาทประธานจะไม่มีแล้วครับตอนนี้พังลงมาแล้ว นี่เป็นบรรณาลัยนะครับก็อยู่หน้าปราสาทมีข้างละหนึ่งหลังนะครับมีสองหลัง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่คนละฝั่งของปราสาท ลักษณะเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีมุกและประตูทางเข้าเฉพาะด้านหน้าผนัง หลังคาพังลงทั้งหมดแล้วเหลือเพียงกรอบประตูนะครับ หลังคาพังหมดแล้ว พาทุกคนเดินชม ดูตัวปราสาทรอบๆนะครับ ปราสาทประธานก็ได้พังลงไปแล้วครับ เหลือรอบๆที่ยังพอมีให้หลงเหลือให้ได้ ทุกคนได้ชมอยู่นะครับ อาจจะย้อนแสงนิดๆนะครับ นี่เป็นบัวยอดปราสาทนะครับอยู่ด้านบน อ่าบัวยอดสลักจากหินทรายเป็นอยู่ด้านบนของปราสาทนะครับ เป็นดอกบัวตูมมีลักษณะแปดกลีบซ้อนลดหลั่นกันหลายชั้น ธรรมดาก็อยู่บนยอดของปราสาทนะครับนี่คือ อ่าได้พังทลายลงมานะครับ นี่ครับบัวยอดปราสาท นี่เป็นปราสาทแถวหลังองค์ทิศใต้นะครับ ก่อสร้างด้วยอิฐ เดิมมีลวดลายปูนปั้นประทับ ทับหลังสลักภาพเทพเจ้าประทับนั่งเหนือหงส์สันนิษฐานว่าเทพเจ้าองค์นี้หมายถึง พระวรุณ เทพผู้รักษาทิศตะวันตก ด้านล่างมีหน้าการคาย ท่อนพวงมาลัย รูปแบบศิลปะขอมแบบปาปวนพุทธศตวรรษที่สิบหกครับ แต่ตอนนี้น่าจะพังทลายลงมาแล้วครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆปราสาทอีกครับ นี่เป็นฝั่งทิศใต้เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งทิศเหนืออีกครับ องค์ประธานพังแล้วครับ ปราสาทองค์ประธานพังครับอยู่ตรงกลาง นี่องค์ทิศใต้องค์ทิศเหนือ เดี๋ยวมาดูปราสาททางทิศเหนือกันครับ นี่ปราสาทแถวหลังองค์ทิศเหนือนะครับ ก่อสร้างด้วยอิฐเดิมมีลวดลายปูนปั้นประดับครับทับหลังสลักภาพพระกฤษณะยกภูเขารูปแบบศิลปะขอมปาปัวพุทธวรรษที่สิบหกแต่ตอนนี้ ไม่เหลือแล้วครับพังลงมาแล้วครับ ก็เป็นบัวยอดปราสาทนะครับฝั่งนี้ ก็ พังลงมาจากยอดปราสาทแล้วครับ แต่ยังเก็บรักษาไว้ให้ทุกคนได้ชมนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆอีกทีหนึ่งครับ นี่เดินวนรอบมาปราสาทคู่หน้าแล้วครับ นี่เป็นปราสาทคู่หน้า ปราสาทแถวหน้าองค์ทิศเหนือนะครับ ก่อสร้างด้วยอิฐเดิมมีลวดลายปูนปั้นประดับนะครับทับหลังสลับภาพพระศิวะคู่กับพระอุมาประทับประทับนั่งเหนือ โคนนที เรียกภาพตอนนี้ว่าอุมามเหศวร แต่ตอนนี้ก็ได้พังลงมาแล้วครับ เดี๋ยวเดินวนไปดูปราสาทแถวหน้าทางทิศใต้ด้วยครับ นี่ครับ ปราสาทแถวหน้าองค์ทิศใต้ก่อสร้างด้วยอิฐเดิมมีลวดลายปูนปั้นประดับ ทับหลังสลักภาพเทพเจ้านั่งชันเข่า เหนือหน้าการสันนิษฐานว่าเทพเจ้าองค์นี้หมายถึงพระอินทร์เทพผู้รักษาทิศตะวันออก รูปแบบศิลปะขอมแบบปาปวน พุทธศตวรรษที่สิบหก ครับ นี่ก็เป็น โดยรวมของปราสาทเมืองต่ำนะครับ ที่พาทุกคนมาชมและอยากจะให้ทุกคนถ้ามีโอกาสนะครับแวะมาชม ด้วยตาของตัวเองนะครับ ปราสาทเมืองต่ำแห่งนี้ก็ยังคงสภาพสมบูรณ์ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแต่ก็ยัง มีร่องรอยให้เราได้มาศึกษาดู การจัดวางองค์ประกอบต่างๆนะครับ ของ คนในสมัยอดีตนะครับ แล้วเป็นการจัดวางการเรียงหิน ก็ไม่รู้เขาเรียงหินกันขึ้นไปได้ยังไงนะครับ ไอ้ที่เราเห็นที่สมัยใหม่เขายังมีเครื่องมือ แต่สมัยเก่าก็ไม่รู้ว่าคนสมัยเก่าเขาทำยังไงที่ก่ออิฐถือปูน ขึ้นไปแบบนี้ครับใช้ปูนยังไง แล้วอิฐ ก้อนใหญ่ๆแบบนี้ครับ เขายกกันขึ้นไปประกอบยังไงเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าเทคนิคการ ก่อสร้างโดยที่ไม่มีเครนไม่มีเครื่องมือ แล้วการแกะสลัก มันยากมากครับที่ ที่คนสมัยก่อนจะทำได้แบบนี้ ถ้าไม่มีเชี่ยวชาญในงานช่างจริงๆนี่ครับดูครับลวดลายการแกะสลัก ก็อย่าลืม แวะมาชมกันนะครับทุกคนปราสาทเมืองต่ำ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม Idinsoi6 คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ปราสาทเมืองต่ำชื่อของปราสาทเกิดจากการเปรียบเทียบระหว่างพนมรุ้งที่อยู่บนพื้นที่สูงบนภูเขาเมืองต่ำอยู่บนพื้นที่ราบจึงได้ชื่อว่าปราสาทเมืองต่ำค่ะ